ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สืบสาน สร้างสรรค์งานศิลป์ ผ้าถิ่นไทย สู่ความร่วมสมัย นำรายได้สู่ชุมชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมกับกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย กระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก ในงาน ศิลปาชีพประทีปไทย OTOP ก้าวไกลด้วยพระบารมี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด ผ้าทอไทย สายใหญ่แห่งพระเมตตา สร้างอาชีพปวงประชาอย่างยั่งยืน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไทยเบฟ ร่วมพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน ไทยเบฟ อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา